ตามที่มีผู้แนะนำให้ท่านนายกออกมาเยี่ยมเยียนศึกษาปัญหา และให้กำลังใจประชาชนในช่วงโควิดบ้าง และถ้ากลัวหนักก็จะใส่ชุด PPE ออกมาก็ยังดี แต่ท่านกลับอ้างว่าตนเป็นคนออกคำสั่งให้คนทำงานที่บ้าน จึงไม่อยากละเมิดกฎเสียเอง นี่เป็นข้ออ้างที่ไร้เหตุผลสิ้นดี ตัวเองเป็นผู้นำจะต้องออกหน้า ไม่ใช่มุดทำงานอยู่แต่ที่บ้าน รอฟังรายงานอย่างเดียว แล้วทีรัฐมนตรีออกมาได้ ผิดกฎของท่าน ท่านกลับบอกว่าจะได้รับฟังรายงานจากรัฐมนตรีเหล่านี้ นี่เป็นสิ่งที่ชอบด้วยเหตุผลหรือ อย่างนี้ท่านยังสมควรเป็นผู้นำเป็นนายกอยู่อีกหรือไม่